ทำนี้ไม่รู้มีกล่อง
มีกล่องอะเช็ค โอ้โอ้อย่าชน
อะไรอะมีกุญแจ
เอ้า
กุญแจอะไร
ไม่รู้ว่ามันชื่อว่า plate holder
เอาไปด้วย
เอาด้วยแล้วกัน
มาละ
อะไรไม่รู้เอาไปด้วย
แอมบาเซอร์
อันนี้จะบอกว่าโอ้มีกล่องพยาบาลอะไรต่างเต็มเลยนี่คือ
ห้องบอส <laughs> ก่อน
อุ้ยมีห้องบอส
อะไรนะ
จะเข้าห้องบอส
ด้วยว่ะ
ห้องเขาเรียกอะไรห้อง safe room ก่อนบอสใช่ไหมโอ้ย
มันเข้าห้องนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
มีออกซิเจนหมดแน่นอนมีหน้าถึงให้ออกเพนมา
ไหน
นี่มี cycle แปลว่า
แล้วอะไรตรงนั้นอะไรอ่ะมันมีลิฟต์มาด้วย
ไม่รู้อะ เอาไว้กลับปะ
observation
มันน่าจะเป็นแบบไอ้นี่ปะห้องทางเดียวอะ
เออลอง
เข้าไปแล้วพอฆ่าเสร็จก็ออกมาตรงเนี้ย
ดูดิ เนี่ย ใช่เหรอลองไปดู
มันมี main bridge กับ observer deck
เออเราลองไปดูไหม
ห้องบอสเห็นเขาเข้าห้องนี้กันนะ
ใช่แต่หมายถึง
งั้นผมเข้าไปแล้วเดี๋ยวกดลิฟต์กลับมาให้ด้วยก็แล้วกัน
อ่ะ
ถ้าผมกลับมาไม่ได้
น่าจะกลับได้แหละ
ไปที่ตอนนี้อยู่ที่
จะได้
main bridge observer deck
อ๋อขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบน
หนึ่งชั้นนิดๆเดี๋ยวดูกันมีอะไร เป็นห้อง
อ้าวอันนี้ลิฟต์กลับไป site B
อ๋อมีลิฟต์กลับไปใช้
อ๋อห้องเอาไว้
ดูว่า
ดูคนยิงกัน
ดูคนยิงกับหนอนโอ้
<laughs> ไม่ใช่หนอนดูคนยิงกับงู
เดี๋ยวรู้เลย
เราต้องมีเหมือนเดิมใช่ไหมครับตัวแท้ง ตัวทำ damage แล้วก็ตัว sup
ชิบหาย ไป
มีอะไรไม่ไหวเราก็ถือปืนหาวิ่งไปทั่ว นะครับนี่เราเล่นถูกเกมไหมเนี่ยเราเล่นเกม space sci-fi ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ชั่วเหรอเนี่ยมีห้องบอส
โอ้ประตูข้างหลังปิดโอ้
อ๋อแล้วเดี๋ยวออกซิเจนก็จะขึ้น ครับ raid บอสใช่ไหม
ไม่ผมรู้สึกว่าเราจะตายวะ
เฮ้ยเราก็วิ่งชุบพิวชุบพิวทุกคน
พาย access
เนี่ยไอ้ถังเนี่ยที่ต้องเอาไปโยนใส่
เสียงอะไรเสียงอะไรนี่เหรอ
โยนใส่อะไรโยนใส่งูนะ
ใช่
นี่ไง
นี่ไง
โมดูลผมหาย
โยนโยนมีอะไรโยนให้หมด ยิงให้ด้วย
อุ้ย มันเล่นผมละ
งูเอ๋องูนิ่ง
โอ้เชี่ยแรง
อุ้ย อุ้ยมันเป็น damage ต่อเนื่องนะ
ไม่ที่อย่าเหยียบพื้น โอ้ยช่วยด้วยมันทับด้วยกระดิ่งแตกไม่ทันแล้ว
เฮ้ย หินพังได้ด้วย หินพังหินพัง
โดดอุ้ย
โอ้ โอ้
อ้าวเต็มตัวเลย
ทำไมผมเดิน slow เวลาเดิน slow
แล้วทำไมมันยิงกับผม
ยิงผมด้วยนี่
เอาละมันจะโผล่ไหน
โอ้มันจะมาขึ้นตรงนี้แล้ว
ทำไมเรามีรถทำไมเราไม่ใช่รถ
อะไร
อุ้ยตัวนี้กลับ
อะไรไม่รู้ ถ้าผมยกถังให้แล้วยิงกลางอากาศได้ไหม
เออได้ยก
เพราะว่าสกอร์เมาส์
มันจมไปแล้วมันจมไปแล้วมันลงน้ำ
ดีละอุ้ย
อ๋อเอาเลย
โอ้ย
ยิงถังหน่อย
เรียบร้อยยิงไปแล้ว
นะถังไม่ระเบิด
ถังผมแตก
ถังไม่แตกแต่ผมจะแตก
ยาหมดแล้ว
มีกล่องยาอยู่ข้างหลัง
ไม่ถังไม่พังยิงถังไม่พัง
ถังมันต้องไปใส่ไหนวะ
เห็นว่าต้องใส่ลงไปในน้ำนะเห็นที่เขาเล่นกัน
ใส่ไปเรื่อยๆ
ใส่อ๋อใส่ในน้ำแล้วให้ช็อตน้ำช็อตป่ะ
อาจจะ
เออโยนใส่ในน้ำ
โอ้
มีใครจะตายไหม
ต้องอยู่ใกล้อ่ะ
มีใครจะตายไหม
ไม่เป็นไรเลยผมไม่เป็นไรเลย
ใกล้ละ
มันยิงแต่ผมวะ
เหมือนใครยิงมันจะไล่ทำ damage คนนั้น
อุ้ยเจ๊โยนใส่น้ำ
อ้าวดิ้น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 
อ๋อเหรอ
ไม่รู้มันดิ้น อ้าวลงน้ำไปแล้ว รู้ว่าผมโยนลงเต็มน้ำเลยปาระเบิดได้ไหมปาระเบิด
เราต้องยิงสิวมัน
ไม่เห็นตูมเลย
มันเล็งผมอยู่เพราะฉะนั้น
เนี่ยเลือดออกเต็มเลย
อ๋อสิวหายแล้วมันมีสองตัวมันโผล่มาอีกตัวโผล่มาอีกตัวโผล่มาอีกตัว
เฮ้ย แยกร่างได้
ดูแล้วไม่น่ารอดอ่ะ
มองไม่เห็นสิว อู้ชาร์จบีมได้ด้วย
ฮะ
จริงๆบีเมื่อกี้
มันชาร์จบีมได้ด้วย เรือรถ
โอ้โหเชี่ยเอ้ยตัวอะไรเนี่ย
GP 33ต้องมาแล้ว อ๋อไม่ได้ด้วยพื้นที่ไม่พอ
ปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อน
ช้าแล้ว ปืนร้อน โอ้มันสาดมั่วเลย
ฮะใครวะเนี่ย
อะไร
ทำไมมันช็อตงั้นน่ะ
ไม่รู้โอกาสทองมาแล้ว
สิวยิงสิว
ดิ้นเยอะยิงลำบากจัง นี่ไงเจอแล้วอยู่ด้านล่าง3 อัน 3 สิว
เรียบร้อย ผมน็อกไปแล้ว
อ่ะได้แล้วตัวหนึ่งหรือเปล่าใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วตัวหนึ่งได้แล้วตัวหนึ่ง
ชุบด้วย
โอ้
อ๋อมะเร็งนะเจแต่มาโดนผม
เดี๋ยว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 ผมไปฮิว ให้ผมไปนั่นไหม
วิ่งฮิว <laughs> วิ่งวน ปืนร้อนปืนร้อนยิงไม่ได้ โอ้
ตายปะ
ไม่ตาย แค่เอฟเฟกต์มันอลังการงานสร้าง
อ๋อเหมือนถังใส่แค่ให้มันมีผิวขึ้นแค่นั้นเอง
ไม่ถ้าเอาไปยัดปากเลยตอนมันช็อตอะ
โอ๊ยตายผมตาย
มีคน down
เป็นกรรม ไม่มียาแล้วด้วย
มี tractor beam
ไม่มียาใช่ไหม
ไป
เอออยู่5 วิ
เนาะ เพราะมันชนเฉย
แล้วคุณนินอ้าวคุณนินตายไหมไม่ใช่คุณลี
ๆตายครับอยู่ตรงรถ
ยัง
รถขุดเนี่ย
ไม่จอดำใช่ไหม
ยังครับ
อะไรเนี่ยนี่นอกจากมอนทันที่ผมเป็นทั้งซับเป็นทั้งแทงเป็นทั้งแพ็กเกมที่กูยกเป็นอีกเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับ
เอเป็น everything in one human
อ่า
มันลอยในน้ำอ่ะแต่ว่า
เนี่ยสิวอยู่ ตรงโคนมันเนี่ย อยู่ต่ำอ่ะ <laughs> ยิงยาก นี่เอาเร็วกันมาด้วยก็ดีอะ
เฮ้ย
ยิงเฉียดหัว
ผมกำลังคิดอยู่ว่าตอนมันพ่นลำแสงมาแล้วเอา ไอ้นั่นไปอุดปากมันได้ไหม
อืม ตายแล้วปะเหมือนแตกแล้วปะ
มีข้างล่างมันดิต้องรอมันชูตัวขึ้นอ่ะ
เออ ล้ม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 
ระเบิด
อ๋อเราเปิดแล้วเราเปิดแล้วอ๋อโอ้ระเบิดหมดเลยโอ้
อ๋อค้างค้างค้างอุ้ยระเบิดหมดเลย
นี่ข้างล่างล่างสามสิบ ตายยังตายยัง
หมดแล้วปืนหมดแล้ว
ตายแล้ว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 
เหมือนข้างล่างยังมีอีกไหม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ่า
เขามีตัวที่สามลุกขึ้นมานะตัวแรก มันอะไร
รู้เลยแผ่นนี้ชื่ออะไร เลื้อยหมื่นโยชน์
นี่ไงเก็บลูกตา Eye of Salon
ไปเก็บอีกตัวหนึ่ง
เก็บลิ้น <laughs> ไม่ต้องตัดเลยเหรอ
สโต โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ ลิ้นอยู่ไหนอะลิ้น
เออใส่เสื้อได้ด้วยฮะ เออเอาทั้งหมดใส่เสื้อได้ด้วยใส่กางเกงได้ด้วย
ฮะ ตามีสองอันปะตามีอันเดียว
ใช่มีแค่สองชุด
ตามีสองข้างไม่ใช่เหรอ
ตามีข้างเดียว
ฮะมีสองข้างไม่ใช่เหรอซ้ายขวา
ไม่ตามผม
ข้างเดียวตัวละชุด
เออน่าจะทำละนะเออน่าจะออกมา
เนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ยเขาก็มีกล่องพยาบาลให้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เปิดไม่ได้ตรงนั้นนะ
ใช่
เปิดได้
อ๋อตรงนี้เปิดได้แต่ไอ้ตรงรถจะเปิดไม่ได้
ผ่านเฉยๆนี่อะไรแขนแดงตัวสาม ตัวสามแขนสาม แขนอีกข้างสอง
อ๋อ
ตัวสาม
ลิฟต์ทาสลิเอ๊ะคุ้นจัง
อ๋อนี่ออกแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่มีอะไรแล้วหรอ
เป็นลิฟต์ออกเลย
มีแค่นี้เหรอ
แค่เนี้ยนะ
แค่นี้เหรอ จะบอกไอ้ของที่ไปส่งคือของเนี้ยเหรอ ติ อ่ะแล้วกลับมานี่เลยอ่ะนี่ กลับมาล็อบบี้เลย
โอเค
โอเคจบเสร็จแล้วแค่นี้แหละหมดแล้วแผ่นนี้แค่นี้
กลับ
กลับบ้านกลับบ้าน
<laughs>